คือเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับสวนันทนานันทวโรภาสครับก็บอกว่ามีการยื่นหนังสือผ่านไปทางประธานวุฒิบอกให้เดี๋ยวให้ยื่นต่อว่าเอางี้ไหมถ้ามันยังไม่รู้จะหัวจะก้อยแบบนี้เพื่อความปลอดโปร่งความโปร่งใส
ครับ อา
หยุดเรื่องการแต่งตั้งผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระกันก่อนดีไหม
คือเหมือนกับว่าสวกลุ่มนี้ก็ทำหน้าที่อื่นไปก่อนได้
อย่างอื่นทำไปเลย
อา
หยุดปฏิบัติหน้าที่บางส่วนเฉพาะไอ้การแต่งตั้งเพราะ องค์กรอิสระจะมีผลกับทิศทางทางการเมืองแบบมหาศาลอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าหยุดไปก่อนดีกว่าหรือไม่นะครับอ่ะก็บอกว่าส่งหนังสือผ่านประธานไปยังศาลรัฐธรรมนูญบอกเดี๋ยวจะมีสวอิสระร่วมลงชื่อนะครับหลักๆคือบอกสวสองร้อยคนคือไม่ใช่เฉพาะที่มีประเด็นนะบอกเอางี้ละกันเอาทุกคนไปเลยไม่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงสองร้อยคนหยุดปฏิบัติหน้าที่เวลาจะเห็นชอบใครไปนั่งตำแหน่งในองค์กรอิสระทั้งหมดเลยดีหรือไม่
อืม อื
เออมันจะได้เสมอภาคไม่ลักลั่นกันเขาบอกเหตุผลเพราะว่าตอนนี้สวเยอะเลยถูกตรวจสอบอยู่ก็เชื่อว่ามีสวเกินกึ่งหนึ่งละน่าจะถูกตั้งข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้นฮะถ้ากระบวนการตั้งข้อกล่าวหามันยังมีแปลว่าที่มาสวไม่ชัดว่ามันจะสุจริตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัดปุ๊บเดี๋ยวไปเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระมันจะขัดกันกับประโยชน์หรือเปล่าเพราะสวเห็นชอบองค์กรอิสระแล้วองค์กรอิสระบางองค์กรก็มีหน้าที่ตรวจสอบที่มาของสว
ม อืม
มันจะเอื้อกันไปเอื้อกันมาหรือเปล่านะครับการตรวจสอบมันจะโปร่งใสไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากระบวนการมาเดินหน้ามันจะมีผลกระทบและเดี๋ยวอาจจะไปโดนร้องว่าเป็นโมฆะถ้าได้สวแหละแล้วสวไปบอกว่าคนนั้นคนนี้ไปอยู่ตำแหน่งนั้นนี้ได้อ้าวสุดท้ายสวที่มาไม่สุจริตมันจะโมฆะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นบอกว่าไม่สายเกินไปหรอกดีกว่าดันทุรังแล้วไปเห็นชอบแล้วมันจะมีปัญหาสวธนาบอกอีกว่าการเข้าชื่อการยื่นคำร้องจะให้เร็วที่สุดเลยศาลจะได้พิจารณาก่อนที่สวจะนัดประชุมนะครับช่วงสมัยวิสามัญ
อา อืม
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม และพอถามอีกเอ๊ะในคำร้องมีประเด็นเรื่องของการขาดสมาชิกภาพเพราะฝักใฝ่พรรคการเมืองหรือเปล่าอันนี้เขาบอกอันนี้มันยังสรุปกันไม่ชัดว่าจะเอาไม่เอายังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้คือเป็นข่าวว่าจะไปยื่นแต่จะยื่นครบไหมจะยังไงจะผ่านไปถึงศาลท่านหรือเปล่าอันนี้เป็นกระบวนการยังไม่ทราบ
อืม อา ครับ อืมเพราะว่าสวนันทนาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเริ่มกระบวนการนี้
ครับ
ก็ต้องล่าชื่อสวให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบ คนก่อนนะฮะ